วิธีการติดเกาะอกให้แน่นนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเข็มกลัดตัวประมาณนี้หรือใหญ่กว่านะคะ วิธีการคือ เราดึงเกาะอกให้แน่นนะคะ หาตำแหน่งที่แน่นที่สุด เมื่อได้ตำแหน่งที่แน่นที่สุดแล้วเอานิ้วโป้งกดไว้นะคะ เสร็จแล้วเอาเข็มกลัดล็อกจากด้านหลังเพื่อทำห่วง นะคะ แล้วเราก็ติดเข้าไป เมื่อได้ตำแหน่งที่1แล้วก็ทำตำแหน่งที่2เหมือนกันค่ะ ดึงให้แน่น เอานิ้วโป้งกดไว้ เสร็จแล้วล็อกจากด้านหลัง จะเป็นห่วงอย่างนี้นะคะ เอาตะขอเกี่ยวห่วงค่ะ ตำแหน่งต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ สมมุติว่าครบแล้วนะคะ ดึงชายนี้ขึ้นมา เราต้องเอาเข็มกลัดตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้ากรณีที่เราจะพันสบายทับ เราก็อาจจะติดข้างนอกอย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าต้องการโชว์เกาะอกก็ติดจากด้านใน ตรงนี้ถ้าไม่กลัดไว้ ผ้าตัวนี้จะไหลลงไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เกาะอกที่แน่น